ใครเคยมากาดกองต้าบ้างคะทุกคน ของกินเยอะมากค่ะที่นี่
อื้อหือ
เปรี้ยวมาก
<laughs>
เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์
เออ แล้วของกินเยอะมาก เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศข้างใน นี่ไงไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มอ๋อ นี่ไงพริกเออนี่นี่นี่พริกที่เราไอ้นี่
ไข่ปาล์ม 5 บาท พริกยัดไส้
ขายยังไงครับ ไข่ปาล์มชิ้นละ5 บาทโอ้
ไข่ปาล์มชิ้นละ5 บาทโอ้ร้อนๆเลย
มันมีรสอะไรบ้างครับ
อันนี้ตอนนี้มีแต่ผักค่ะ
อ๋อ พริกยัดไส้
บาทค่ะ
โอ้ ขายเป็นเม็ด
เอาพริกอันหนึ่ง
นี่ โอ้โห ที่เหนือเขาเรียกอะไรนะพี่ พริกหนุ่ม พริกหนุ่มอ๋อพริก
พริกหนุ่ม กินแล้วไม่แก่
<laughs> เออ ดาวสั่งกี่อย่าง
สั่งพริกหยวกกับไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์ม เออ นี่มีใครเคยกินบ้าง
อุ้ย
พริกหนุ่ม พริกหนุ่ม
เขากินยังไงอ่ะกินได้เลยเหรอคะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อ
เออ ใส่ปากเลย
อันนี้พริกหนุ่มพริกหนุ่มกินแล้วไม่แก่
<laughs> ลองชิมเบิง
เผ็ดบ่นี่
<laughs>
เผ็ดไหมจ๊ะ
หน่อยนึง
หน่อยหนึ่ง
สักโลนึง กินสักโลนึงเนาะ ลูกอร่อย
<laughs> เออ
เฮ้ยอันนี้อร่อย
พริกหนุ่มพริกหนุ่ม ว่าคิดสิแบงเข้าเลยบ่ <laughs> เสียจะแสบกินผู้เดียวเลยเนาะ เออ เอาให้ซิมแหน่เออ มา
อร่อย มันหอมพริกหยวกแล้วก็เผ็ดหน่อยๆ
หอม หอม ไข่ป่ามอ๋อ ได้แล้วเหรอ อืม
นี่ค่ะ
อืม
ไข่
ร้อนค่ะ
อุ้ยร้อน
ร้อนอยู่นะ
กินแล้วร้อนจะได้อร่อยอุ้ยมันหอมใบเตยค่ะ
อ๋อพี่ใส่
เอ้ยใบตอย
<laughs> ใบเตย ใบตอย
ใบตอย
ใบตอยอยู่นะ
ใบตองผสมใบเตยก็เป็นใบตอย
เออ
หอมใบตองค่ะ
ลองซิมเบิงซิมเบิง
5 บาทถูกเพ่ง
โอ้โหย
อุ้ยควันออกเลยลูก
ลวกปากเด้อ
เป่าก่อน
เป็นยังไงฮ้อน
ว้าว
<laughs> ฮ้อน ฮ้อน
แซ่บ
แซ่บ
มันหอมใช่ไหม
ลำแต่แต่ลำแต่แต่
เอาสิลองซิมเบิงไข่ปาล์ม
ฮ้อน
กินหอนๆแซ่บ
กินร้อนๆอร่อยลำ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 แต่แต่
เฮ้ยเขามักว่ะ
อู้ดูควัน
นี่ร้อนๆเลย
อุ้ย5 บาทก็กินไข่ปาล์มได้
อร่อย จ่ายเงินแล้วมั้ยปะ
จ่ายเงินแล้ว
ขอบคุณครับ อร่อยมาก อร่อยมากพี่ กินร้อนๆเดี๋ยวแซ่บตัวละ อุ้ยน่าลองนะ หมี่ยำเป็นยังไงอ่ะอุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ๋อเป็นแบบนี้หมี่ยำ
หมี่ยำสูตรเชียงใหม่เหรอ
ขายยังไงคะ
นี่
ชุดละ30 บาท
นี่ไปเอาสูตรเชียงใหม่มา
อ๋อ อันนี้คุณแม่ขายมานานหรือยัง
ขายมานานแล้วค่ะถนนคนเดินเปิด
โอ้ ตั้งแต่ถนนคนเดินเปิด
หลานชายขาย
นี่โอ้ใส่พริกลงไป
ใส่พริกเผาลงไป
อุ้ยหอมอ่ะ
หมี่ยำมีใครเคยกินบ้างคะทุกคนหมี่ยำสูตรเชียงใหม่
อยากลองชิม
ขอชุดหนึ่งค่ะ
น่า
แม่ค้านั่งอยู่ตรงนี้ลูกค้านั่งอยู่ตรงนี้นั่งมองหน้ากัน
<laughs>
แล้วดูการทำด้วย
นี่ โอ้
เคยกินครั้งแรกเลยค่ะ อยากลอง
30 บาท
แล้วเชียงใหม่ไม่เคยไปไหมเชียงใหม่อ่ะ
เคยไปแต่ไม่
เคยไปแต่ยังไม่เคยกิน เดี๋ยวมาลองชิมเบิง
นี่จะเก็บแล้วเนี่ย
โอ้ยดีนะมาทันพอดีเลย
อุ้ยจะเก็บแล้วดีนะได้กิน
ให้กินก่อน
ใส่แคบหมูด้วย
อุ้ยใส่แคบหมูด้วย
ป้าดแคบหมู
ก่อนชิมดูก่อนให้แค่หมูเยอะๆ
โอ้
โอ้ยขอบคุณคร
เต็มถ้วยัเลย
บ ดูนี่30 บาท
โอ้แคบหมูจุกๆเลยค่ะทุกคน
ขอบคุณมากครับ คุณแม่แถมแคบหมูให้
มีใครเคยกินบ้างคะหมี่ยำค่ะทุกคนถ้วยนี้ 30 บาท
มียำ ถนนคนเดิน กาดกองต้านะ
คุณแม่ให้แคบหมูเต็มถ้วยเลย ใจดีมาก
<laughs>
นี
โอ้ย
่ ครั้งแรกนะเดี๋ยวลองกินดูว่าจะเป็นยังไง
ปรุงได้นะเผ็ดเปรี้ยวหวาน
แล้วก็ลองกินกับแคบหมูเบิงเนี่ยเป็นร้านแบบ นี่ตั้งบนแคร่อย่างนี้เลย
มันจะออกแบบเปรี้ยวๆคล้ายๆยำค่ะทุกคน
อ๋อ
จะเอาเส้นหมี่คลุก
แล้วก็ลองกินกับแคบหมู
กินกับแคบหมูเข้ากันแห้ง
นั่งกันริมถนนแบบนี้เลยนี่เห็นไหมถนนคนเดินกาดกองต้านะครับอยู่ที่ลำปาง เป็นยังไง
รสชาติแซ่บมากแล้วกินกับแคบหมูเข้ากันมาก
ว่าเราก็ลองซิมเบิง
คุณแม่เก็บร้านพอดีเลย ดีนะได้กิน
จ้ะ
กินกับแคบหมูเข้ากันนะ
ใครเคยมากาดกองต้าบ้างคะทุกคนของกินเยอะมากค่ะที่นี่
นี่มานั่งกินริมถนนอย่างนี้เลย ตอนแรกว่าที่ซิมตอนนี้ก็กินจริงจังแหละ
ชิมได้ค่ะหยิบชิมได้นะ
<laughs> โอ้ย อันเรื่องซิมนี่เขาให้บอกเลย
คือเป็นคนที่เห็นมะม่วงไม่ได้อะ
<laughs> มันเป็นยังไง
น้ำลายไหลอะ มันต้องซิมอะ
<laughs> ซิมเบิง
แซ่บ
เฮ้ยนั้นต้องโดนแล้วแหละแล้วดูน้ำพริก
บอกเลยใครเห็นก็น้ำลายไหลอะแค่เดินมาก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ
<laughs> โอ้โหดู ดาวโอ้โหเยิ้มๆเลยอ่ะ ปาดสิโอใจอยู่จังใดนี่
โอนเรียบร้อยแล้วนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
โอ้โห
ับ <laughs> ไม่ต้องปิดพี่เอากินเลย <laughs> อุ้ยทายไปน้ำลายแตกไป
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มาลองชิมเบิง
มะม่วงเบากับน้ำปลาเขาเรียกอะไรน้ำปลาหวานปลาร้า
ก็ได้กาดอะไร อยู่ที่กาดกองต้าลำปาง
สวัสดีลำปางเจ้า
โอ้ย นี่ อุ้ยเสียงกรอบมาก เป็นยังไง มีแห้งวะ <laughs> ตื่น
สวงวะ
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 เอาเม็ดตรงกลางออก
อ๋อเอาเม็ดตรงกลางออกด้วยนะ
กินไปยัง
กินไปแล้ว เจอเม็ดมันเข้าไป
มันลืมความขมไปเลยค่ะเมื่อกี้มันลืมความขมไปเลย
<laughs> ไปบอกเขาก็รู้หมดว่าเรา
กินเม็ดมัน
<laughs>
แต่มันก็อร่อยอีกแบบนะ
แล้วดู โอ้โหนี่ดูท่าจับซะก่อน ออกมาจากท้องแม่ท่านี้เลย จกปลาแดก <laughs> เป็นยังไง โอ้ยบุดขาข้าเข้าไปเลย <laughs> ชิมบ้าง อุ้ยเนี่ยดาว อืม ตื่นแล้วโอ้ตะลิงปิงนี่ตะลิงปิง พี่เขาบอกเปรี้ยวกว่ามะม่วงอีก
เปรี้ยวกว่ามะม่วงเบาอีก
ต้องลองต้องลองน้ำพี่แนะนำน้ำจิ้มอะไรดี
เออตะลิงปลิงต้องกินกับพริกเกลือ
พริกเกลือ
ปลาร้า กะปิ
ดาวเธอมั่งหยัง
เอาปลาร้าแล้วเนาะ
ปลาร้าเลยถึงใจ
ปลาร้าหอมนะคะ
เออนี่ตะลิงปิงตะลิงปิง อื้อหือ <laughs> ตื่นบ่
เปรี้ยวมาก
<laughs> ของแท้
อุ้ย
นี่ แต่ก็ชอบ <laughs> เออ <laughs> มีมะม่วงเบาอันนี้ มันใช่ไหม
อันนั้นอมเปรี้ยวอมหวาน
อ๋ออมเปรี้ยวอันนี้ม่วงมัน
จ้าอันนั้นมัน
อ๋อไม่ใช่มะม่วงเหรอพี่
มันคือมะม่วงหรือมันคือมันคะพี่
<laughs>
เอาพริกเกลือให้หนูด้วยกล่องหนึ่ง
ได้ค่ะ
นี่ อุ้ยพี่ป้ายยาสำเร็จนะเนี่ย ให้เราลองชิมตะลิงปิงปั๊บเรียบร้อยเลย เออ <laughs> อุ้ยแต่อร่อยจริงอร่อยจริงยอมรับเลยนี่ชอบน้ำจิ้มเขามาก
นี่แซ่บมากอ่ะ
นี่
อร่อยตาเปิดเลยจ้ะเท่าไหร่คะตะลิงปิง
เออคิด50 บาท
อุ้ยขอบคุณมากครับ
คืนนี้บ่ต้องนอนดอก
<laughs>
ตาสว่างเด้
ล่าสุดโดนป้ายยาตะลิงปิงแล้ว
จิ้มพริกเกลือ
พริกเกลือเหรอ
โอนแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พริกเกลือพริกเกลือ ดาว พริกเกลือ
มันเปรี้ยวเอง
ถึงใจ
มันเปรี้ยวก็บอก
อุ้ยตาสว่างเลยวะเนี่ยขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ตาสว่างเลยวะ
เป็นจังไดล่ะ กินหมดหน่วยนึง
ทรงวะ เรามาดึกไปหน่อยเนาะดาว
พอเริ่มเก็บแล้ว
เออ โคขุนแม่ใช่ไหมแมนบอแมนบอโคขุนบอ
เนื้อโคขุนไม้ละ5เหรอคะ
อ๋อ
ค่ะ
อู้ถูกมากอันนี้ก็ไส้ไม้ละ5เหรอคะ
เอาไป
ใช่ค่ะ
เอาจากซีใหม่
ป้า หิวเข่าบ่เท่า
เฮ้ยหิวแล้วเนาะหอมดีอ่ะ นี่
น่ารักมากแบบ
อือ
โคเนื้อย่าง5 บาทไส้ย่าง5 บาท
<laughs>
จับมือแล้ว5 บาทค่ะ
แล้วซอยนี้นะครับเต็มไปด้วยของกินเลยนะ
เกิน
เห็นไหม
วัน
<laughs> ขอบคุณครับ
ดูทุกวันจริงๆขอบคุณค่ะ
มาเจอตัวเป็นๆเลย
ปิง นี่เขากินก่อนเขากินมาก่อน
<laughs> ซิมก่อนซิมก่อน
ย่างหอนๆมักใส่ย่างแห้ง
หิวเข่าดิเนาะ
เฮ้ยเขาหมักอย่างดีเลยอร่อยมาก
เอาซิมในกระสันกัดนะ
เอาซื้อหน่อยแห้งเอาอีกบ่
เอาอีก ครับ
เอาอีก5 ไม้
โอ้โห
ของโปรดเลยไส้ย่างอ่ะอร่อยมาก
เบิ่นเลยอ่ะ
เบิ้ลเลยอ่ะ อุ๊ยดี จิ้มก็ดีขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ <laughs>